เมืองเบียร์การ์เทนสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะพามารู้จักคำศัพท์คำหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะ และเป็นคำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะย้ายประเทศ เพื่อนๆจะต้องรู้จักภาษานะคะ เพราะว่าทุกประเทศนะเขาก็จะมีคำเสียดสีแล้วก็คำด่านะคะ แล้วคำที่มันไม่สุภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ เรามารู้จักคำคำหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์จริงนะคะเพื่อนๆที่เกิดขึ้นในประเทศเยอรมันนะคะ ก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 นะคะ พฤษภาคมปี 2564 นะคะ หรือปี 21 นะคะ ก็คือ 2021 นะคะเพื่อนๆ คือในประเทศเยอรมันตอนนี้นะคะเขาเป็นล็อกดาวน์นะคะ รอบ 3 นะคะเขาเรียกว่าในรอบ 3 แล้วนะคะ ที่มีวิกฤตนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ แล้วจากนั้นนะคะร้านค้าจะถูกสั่งปิดหมดเลย ร้าน shopping mall ร้านขายเสื้อผ้า ร้านทุกอย่างจะถูกสั่งปิดหมดเลยนะคะ ที่เปิดนะคะก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นที่เปิดนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรคุณก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ ร้านค้าการเกษตรก็สามารถสั่งออนไลน์นะคะ ก็คือ pick up แค่นั้นนะคะ คือสั่งในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะมีให้ไปรับอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือสามารถสั่งได้นะคะแต่ในบางพื้นที่นะคะของประเทศเยอรมันนะคะ แต่ละพื้นที่แต่ละรัฐก็การปกครองไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะคะก็คือตัวเราเนี่ยได้ทำงานอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะในตำแหน่งแคชเชียร์นะคะก็คือเป็นแคชเชียร์นะคะแล้วก็มันจะเป็นประตูเข้านะคะแล้วก็จะมีโต๊ะแคชเชียร์นะคะแล้วก็ระหว่างคนเข้าออกเราก็จะเห็นแล้วก็จะมียามนะคะรักษาความปลอดภัยในภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า security นะคะก็คือยามรักษาความปลอดภัยนะคะเขาจะปล่อยคนเข้าในจำนวนจำกัดที่เข้ามาในร้าน เพราะว่าคนจะได้ไม่เยอะมากเกินไปแล้วก็คนที่จะเข้ามานะคะเขามีกฎหมายให้ใส่หน้ากากใส่แมสนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่หน้ากากไม่ใส่แมสเขาก็จะไม่ปล่อยให้เข้ามานะคะแล้วมีชายเยอรมันคนหนึ่งนะคะกำลังจะเดินเข้ามานะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะยามรักษาความปลอดภัยนี่คือเป็นต่างชาตินะคะที่มาใช้แรงงานในประเทศเยอรมันนะคะก็คล้ายๆกับว่าในกลุ่มนะคะคนชั้นสองของประเทศเยอรมันนะคะก็คือไม่ใช่คนเยอรมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะคะที่เหยียดผิวแล้วก็คนที่ไม่ชอบต่างชาตินะคะเพราะว่าเขาถือว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามานะคะอยู่กินด้วยภาษีของเขาภาษีของเขาเนี่ยมันเป็นภาษีที่รุนแรงมหาโหดมากนะคะก็คือเขาถือว่าประเทศของเขาน่ะเขาทำงานแล้วทำไมเขาจะต้องเลี้ยงต่างชาติด้วยนะคะเพราะว่าต่างชาติก็ไม่ทุกคนนะคะที่ทำงานแล้วก็หลายคนนะคะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐนะคะแล้วก็ทำให้เป็นความไม่พึงพอใจนะคะ ก็คือยามเนี่ยนะคะเป็นต่างชาตินะคะ แล้วก็ชาวเยอรมันคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามา แล้วเขาไม่ได้ใส่แมสนะคะ แล้วยามก็เลยบอกว่ากรุณาใส่แมสด้วยครับ ก่อนที่จะเข้าไป เขาเลยบอกว่าเขาก็เลยยกขึ้นแมสขึ้นมาใส่ แต่ใส่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือใส่แค่ปิดปากแล้วไม่ปิดจมูก แมสเนี่ยจะต้องปิดทั้งปากแล้วก็จมูกด้วยนะคะ ก็คือมันไม่ถูก เขาก็เลยบอกว่าใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ถูกต้องสุขอนามัยด้วยนะครับ ก็คือยามบอกนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ยามก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใคร แต่ผมทำหน้าที่ของผมเฉยๆ ก็กรุณาใส่แมสด้วยนะคะ แล้วจากนั้นนะ เธอน่ะไม่เป็นคนที่รู้จัก ก็คือเธอเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก ก็คือเธอไม่มีความหมายอะไรที่นี่นะคะในไม่มีความหมายอะไรที่นี่นะคะ เขาบอกว่ามีสิ ผมทำงานของผมที่นี่ ก็คือผมเป็นยาม ผมทำหน้าที่ของผม คุณจะต้องใส่แมส แล้วก็มีการเกิดถกเถียงกันขึ้นมานะคะ ด้วยวาจาที่รุนแรง เป็นคำหนึ่งนะที่มันรู้สึกว่าแสบมาก แล้วก็เจ็บมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆรู้จักคำคำนี้ไว้นะคะเพื่อนๆ คำที่ว่านะคะเพื่อนๆ คำที่ว่านะคะเพื่อนๆ du เธอ คุณ แก ก็คือในที่นี่เขาหมายถึงว่าแก du ก็คือแก bist niemand คือเธอไม่มีคุณค่า ไม่ได้เป็นใครเลยที่นี่ไม่ก็คือเธอไม่ได้เป็นใครเลย ก็คือในภาษาอังกฤษก็คือ you are nobody นะคะ คือเธอไม่ได้เป็นใครเลย ไม่มีอะไรเลย ก็คือมันไม่รู้จะแปลยังไงนะเพื่อนๆ คือ niemand ก็คือไม่มีความหมายไม่เป็นใครเลยนะคะ ไม่มีคุณค่าอะไรเธอไม่มีคุณค่าเอาอย่างนี้นี่ค่ะ เธอไม่มีคุณค่าเลยณที่นี่ du bist niemand คือเธอไม่ใช่เธอ จะต้องพูดคำว่าแกสิเนาะก็คือแกไม่ใช่ใครเลยนะที่นี่ ไม่ใช่ใครเลยนะที่นี่ ก็คือ du bist niemand <laughs> คือเข้าใจยามนะ เขาเป็นผู้ชาย แล้วเขาก็ทำงาน เขาก็ใช้แรงงาน แล้วเงินเขาก็ไม่ได้ใช่จะเยอะนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาพูดถึงค่าจ้างขั้นต่ำแล้วก็ค่าแรงของประเทศเยอรมันกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆควรจะเรียนรู้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะย้ายประเทศเข้ามาในเยอรมันนะคะ หรือในประเทศใดก็แล้วแต่นะคะ จะต้องเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่เขาบอกว่า du bist niemand แกไม่ใช่ใครเลยนะที่นี่ Hier คือนี่ แกไม่ใช่ใครเลย แกไม่มีคุณค่าอะไรเลย ประมาณนี้เพื่อนๆ ก็คือ มันยังไงอะก็คือสิทธิมนุษยชนนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำงานในตำแหน่งอะไรนะคะ เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ เราก็อ้าปากค้างเลยนะ แต่ยามเนี่ยเขาก็สุภาพนะคะ ก็คือต้องยอมรับนะเขาบอกว่าขอบคุณครับที่ย้ำเตือน Danke schön, dass Sie mich benennen นะเขาบอกว่าขอบคุณนะครับที่ย้ำเตือนนะคะ Danke schön, dass Sie mich erinnern ก็คือเตือนความทรงจำขอบคุณนะครับที่เตือนความทรงจำให้กับผม Danke schön ก็คือขอบคุณนะคะ โอ้โห เพื่อนๆ ฟังให้ดีนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปไหนนะคะ เรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้ภาษานะคะ ก็คือเดี๋ยวก็จะมาค่อยอัปเดตคลิปเจ็บๆแสบๆนะคะคำที่ควรจะรู้จักในภาษาเยอรมันด้วยนะเพื่อนๆ มันมีวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะที่คิดว่าตัวเองจะแบ่งปันได้นะคะ เพราะว่าตัวเองอยู่ที่ประเทศเยอรมันมาตั้ง 25 ปีแล้วเนาะ25 ปี ก็ควรที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมรับทราบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดยอดวิวไม่ดีก็หมดกำลังใจค่ะเพื่อนๆ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ